สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิมานอนนา มาเฝ้ากล้า <laughs> อันนี้นะคะ พี่ไม้กำลังเตรียมกางมุ้งนะคะ มุ้งกันยุงค่ะ แล้วก็ฟืน ขนมาจากบ้าน เอามาเอง อันนี้ดังไฟตรงนี้ได้นะ นี่แล้วก็ก่อไฟตรงนี้ก็ได้ บาร์บีคิวอะไรกินตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะนอน
You might look
ในป่า
You can find some more wood.
อือฮึ นอนดูดาว นอนในเฝ้ากล้า ย่านควายกินข้าว ย่านควายกินกล้า อุปกรณ์ของเรามีโต๊ะ แล้วก็อาหาร มีอะไรกินเนี่ย นี่ ซูชิ ซูชิ 10 เหรียญ 11 เหรียญ อันนี้ของฝน แล้วก็มีสลัด สลัด แซนด์วิช แล้วก็มีแซนด์วิชอีกตู้หนึ่ง ขี้เกียจทำกับข้าวก็เลยแวะห้างซื้อมาแบบนี้นะคะ
Down.
อือฮึ เราต้องมีที่ตียุงแล้วก็ยาฉีดกันยุง แล้วก็เนี่ยกางนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกไม่ได้เลย ที่สำคัญ อันนี้ก็ต้องมีต้องใส่นะคะ ยุงเยอะมากที่เนี่ย แบบเหมือนเข็มเลยค่ะ
Yeah.
มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ มีเงาะด้วยนะ ไปแวะร้าน Asian Market มานะคะ มีน้ำพริกปลาป่นผสมเองทำเอง ซูชิ กินแค่นี้กัน อาหารของเรา โอ้โห yummy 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 สุกแล้ว โอ้โห น่าทานมาก ย่างไส้กรอกต่ออีกนิด แล้วก็อุ่นข้าวเหนียว ส่วนพี่ไม้ก็เริ่มเก็บของ นี่ เราจะย้ายที่นะคะ เราจะย้ายที่แล้ว นี่คือที่นอนของเรา นู่น นอนสบายจะตาย ถุงนอนตั้งสี่ถุงนู่น ปีนี้คือแบบแคมป์แทบจะทุกอาทิตย์ เว้นอาทิตย์ที่แล้วแค่นั้นแหละ บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะออกจากป่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จะมาส่องเห็ดนะคะ เราก็เข้าป่ามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ฝนจะได้อะไรกลับบ้าน แต่ป่าแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ แล้วก็เราก็จะมี <laughs> ไปไหนละ <laughs> มีหนุ่มเดินตามเรามาหมดเลยทุกคน แต่รู้ตนจักสิมุด จักแกสิมุดนำฝนได้อีกจักปี <laughs> น้ำมือเฒ่าเด้ <laughs> ว่าแต่เขาเฒ่าเจ้าของก็เฒ่าคือกันแหละ ไม่รู้จะมุดอย่างนี้ได้สักกี่ปีจะหมดแรงมุดละ โอเคค่ะ เข้าป่านำกันค่ะ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดเหลืองแบบนี้นะคะ เตือนนะคะ อันนี้คือที่เขาบอกว่าไอ้อะไรนะ คู่แฝดเห็ดขอนสนอะไรเงี้ย แต่ทางนี้กินนะคะ ถ้าใครไม่เคยกินก็อย่ากินนะ ทาง阿拉斯ก้านี่เขากินกันนะคะ เมืองแฟร์แบงค์เนี่ย กินกันเยอะเลย รู้จัก ฝนก็กินเนี่ย เอาไปผัดกะเพราค่ะ แต่ก่อนฝนไม่ชอบนะ ฝนบ่มักกินเขาค่ะ แต่หลายคนเขามัก แต่เอาไปผัดกะเพราโอเคได้อยู่ สำหรับฝนนะ ขึ้นคู่ปีค่ะ ตรงใดเคยขึ้นก็ขึ้นคู่ปี นี่ เอาอ่อนๆ เนี่ย ถ้าเฮาบ่กินก็มีคนเพิ่นกินก็เก็บไป เพราะว่าเราเก็บเห็ดแบ่งปันเพื่อนๆอยู่แล้ว กินผู้เดียวบ่เบิดดอก บ่ได้ขายเด้อค่ะ มีคนถามซื้อนะ บ่ได้ขายค่ะ ไม่ได้เก็บเห็ดขายนะคะ คนป่า ไปทางไหนต่อ เอา คือว่าล่ะทุกคน ฝนหากะตกเนาะ ตกหากะเซามีมื้อนี่แหละมีแดดค่ะ แต่จริงๆอาทิตย์หน้านะ เหมาะมากที่จะเข้าป่า เพราะว่าฝนหยุดแล้วมีแดด เห็ดก็สิแบบพรึบจริงๆ จริงๆนะ แล้วเขาก็สิออกแบบพร้อมกันเบิดได้บัดนี้ เบิ่ง ไม่เห็นมี โอ้ นี่เห็ดอะไร อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ กินไม่ได้ ป้าเป็นตามีเห็ด อ่ะ เห็ดเดีย เดียมัชรูม นี่ ใส่ถุง เพราะเราจะแยก เอ๊ะ สีนี้เหมือนจะกินได้นะ เก็บไปก่อน เดี๋ยวเอาไปดูในหนังสือ สวยมาก โอเค กำลังออกเห็ดเหลืองแบบนี้ นี่ค่ะ สิเอาแต่ดอกน้อยๆดอก โอเค พอแล้ว หิว กินเก่งมากตอนเนี้ย อุ๊ย เจอแล้ว เจอแล้ว อ้วนๆ อ้วนๆ <laughs> ทุกคนรอยเจาะบนหัว นี่ นี่ไง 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 จะละเห็นแวบๆ โอ้ นี่ไง สวย สวยสวย นี่ แข็งอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวหาตรงนี้ก่อน โอ้ ว้าว โอเค แถวนี้มีเห็ด เดี๋ยวจะลองดูดีๆก่อนค่ะ เห็ดขาลายแบบอ้วนๆ อ้วนๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวต้องดูดีๆ โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ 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 เจอแล้วหนึ่งดอก อุ้ย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ โอ้โห สวย ว้าว อ้วนมาก แบบนี้แหละที่เราต้องการ ป่าแฉะมาก โอ้ย ทุกคน ตื่นเต้นนะ อาทิตย์หน้านี่ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นสุดๆ เพราะว่าถ้าป่าแฉะเนาะ พูดแล้วพูดอีก โอ้โห ถ้าเห็ดขึ้นนี่แบบ โอ้โห อลังการเลย โอ้ สวยมากทุกคน ว้า โอ้ สวย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โฟกัสหน่อย เห็นเห็ดอีกแบบ อุ้ย นี่ไง เจออีกหนึ่งดอก หนึ่งดอก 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 จะโดนกิน โดนกิน เอาไหม แข็งแรงก็เอา โอ้ย อ่อนๆ นี่นี่ทุกคน แซ่บ แข็ง แข็งป๊อกเลย แข็งป๊อกเลย นี่กำลังโผล่ โอ้ยทุกคน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอ้ย โอ้ย มันแดดเนาะ ย้อนแสง อย่าบังเปิ้น เดี๋ยวเดี๋ยว เอื้อ เอื้อ โอ้โห มีกี่ดอกเนี่ย โอ้โห มีกี่ดอกเธอ ป๊าดทุกคน ป๊าด นี่ไง โอ้โห โอ้โห โอ้ สวยงาม สวยงามเห็นไหม เก็บเลย ว้าย โชคดีจัง แบบนี้แหละที่เราต้องการ ไม่มีหนอนแบบเนี้ย นี่ โอ้โห ทุกคน โอ้โห มีอีกบ่ มีอีกบ่ คลำเบิ่งบ่ <laughs> เออ ดีใจ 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 แถวนี้ต้องมีเยอะ โอ้ ข้างล่างมี ว้าย ดีใจ ข้างล่าง ข้างล่าง ทุกคน มันเห็นแล้ว เห็นแล้ว อวบอวบอวบอ้วน อู้ ต้องเบิ่งดีๆ ทุกคน เขากำลังโผล่ โอ้ พอมีแดดเขาก็โผล่เลย นี่ ว้าว ว้าว สวยมาก สวยมากนี่ นี่ อุ้ย มีแต่แบบสวยๆ ตรงนี้ โอ้ สวย ฝนได้ยินเสียงโดรนพี่ไหม อุ้ย นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน เจออีกนี่ ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ อุ้ย สวยมาก สวยมาก นี่อีกบ่ เดี๋ยวหาย่างเก็บ หาย่างเบิ่งกัน โอ้ ทุกคน หาก่อนนะ นี่ โอเค เอาไปเติมกันทุกคน โอ้ นี่ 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 เจออีก กำลังโผล่ กำลังโผล่ โอ้ เนี่ยค่ะ โอเค นี่ได้ไหม โอ้ แบบนี้บ่เอาค่ะ แก่ แต่ว่าเราเห็นแล้ว เห็นแล้ว อันนี้เพิ่นย่างลงมาข้างล่างทุกคน แล้วก็ขึ้นไปโน่น เห็นไหม ย่างลงมา นี่ อ้วนๆ อยู่นี่ อ้วนๆ อยู่นี่ อู้ย ทุกคน อู้ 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 นู่น อุ้ย โชคดี อู้ ทุกคน นี่ โอ้ ยุงกัดนะ โอ้โห หวังว่าทุกคนคงจะเห็นนะ เพราะว่าตอนนี้มันย้อนแสงในตาคน Yeah. <laughs> I'm over here. อื้อหือ สวยมาก ป๊าด คืองามแท้นี่ อันนี้อีกทุกคน โอ้ เปิดโพ อ้วนๆ ป๊าด เอามือกำบ่ได้เลยวันนี้ เอา เต็ม น่าเจออีกทุกคน ว้าย ทุกคน นี่ นี่ เดี๋ยว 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 เอาเก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนนะคะ I'm over here, handsome. โว้ โอ้ ว้าว สวย สวยมาก นี่ โอเค ไปต่อ ทุกคน เจออีก อันนั้นเราจะไม่เอานะคะ เราจะเลือกเอาเฉพาะดอกเล็กๆ โอ้โห นี่ค่ะ คือแถวนี้แม่กำลังโผล่ แบบแทบสิมองบ่เห็นทุกคน เพราะน่าต้องได้วางกล้องแล้วก็เดินหานะคะ เพราะไม่งั้น โอ้โห จะไม่เห็นค่ะ บางทีแบบย่างไปแล้วก็ย่างกลับค่ะ มันจึงเห็น โอ้ย น่ารัก อันนี้เอา นี่คือ แบบนี้ก็แซ่บ อันนี้สีช่วย สีช่วย สีช่วย อันนั้นแก่แล้วค่ะ แก่แล้ว ไป กลับ ถังเราอยู่ อ้าย นั่นไงทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ บ่รู้ทุกคนเห็นบ่ แต่ฝนเห็น เดี๋ยว เดี๋ยว นี่วางก่อน นี่ อยู่นี่ แล้วก็นี่ นี่ค่ะ อันนี้ฝนใช้กล้อง Samsung S20 หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ่ายนะคะ เผื่อมีใครถาม นี่ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวไปเอาถังก่อน ทุกคน กำลังจะออกจากบริเวณนี้มาเห็นอีก นี่ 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 โอ้ นี่ โอ้โห ทุกคน ป๊าด เธอน่ารักมาก เธออ้วน จะม่ำ จะม่ำ ไปต่อค่ะ เนี่ยทุกคน เจออีกค่ะ ย่างกายอีหลีได้นี่ คือเห็ดนี่ <laughs> ต้องถอยหลังคืนด้วยนะ เดินไปข้างหน้าแล้วก็มองย้อนกลับนะคะ เนี่ย คนเห็นอันนี้แล้วคนแนมกลับคืน นี่ทุกคน ว้าย สวย ดีใจ นี่ได้ไหม อันนี้เอา อันนี้เอา อันนี้ไม่เป็นไร โดนแทะไปแล้วอันนั้นน่ะ นี่ค่ะ เจออีกนี่ นี่ นี่สวยๆ นี่ ว้าว โชคดี โชคดีมาก มีแต่สวยๆ ตรงนี้มีแต่สวยๆ โอ้ย คิดถูกแล้วที่แวะ อุ้ย เดี๋ยว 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 นี่ค่ะ นี่ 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 เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห ขาลายที่แบบสวยมาก อุ้ย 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 เกือบกายเพิ่น เกือบกายเพิ่น เนี่ยค่ะ เนี่ย ว้าว โอ้ย ยุงกัดหน้า โอ้ย มันความไอ้มดค่ะ มด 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 นี่อีกดอก อีกดอก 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 อี สวยไหม สวยไหม เฮ้ย มันตา อ้าว แทงตาอีก อ้าว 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 มด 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 โอ้ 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 โอ้ย พุ้นนะทุกคน เรียงตับซาบ แต่ว่าเฒ่าไปแล้วนี่ เสียดาย นู่นสวยมาก สวยมาก เบิ่งแล้วเฒ่าไปแล้วนี่ ซ่อมเบิ่งขาแล้วบ่ได้อะ ลงไปข้างล่างจิ นู่น ชันนั้นเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ วางกล้องก่อน เดี๋ยวลื่น อุ้ยทุกคน อยากจะกรี๊ดดังๆ อู้ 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 ทุกคนสวยมาก สวยมาก สวยมาก ดู นี่ เห็นบ่พุ้นนะทุกคน พุ้นนะ ปาด ปาด สวยจริงอะไรจริง เดี๋ยวก่อน โอ้โห ปาดเธอ โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โห สวยมากทุกคน โอ้โห นั่นไง นี่ด้วย นี่ด้วย โอ้ย ทุกคน โอ้ นี่ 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 โอ้ โอ้ ตื่นเต้น <laughs> เจอจังซี่ก็ตื่นเต้นคือกันแหล้วเนาะ ผู้ใดก็ดี นู่น ข้างล่าง ออกมาหนู ออกมา เออ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ขา ขาเธอกระโพดเนี่ย อุ้ย นั่น ปะ เอ้า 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 ทุกคน นี่ค่ะ หมด โอ้ย นั่นอีกสองดอก เห็นไหม อีกหนึ่งดอก โอ้ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ก็งามเลยเนี่ย โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ป๊าด ทุกคน โอ้ย เจ็บ เจ็บ เกาะ น้ำเกาะ เบิ่งทุกคนความงามของเห็ด มันมากองรวมกัน นี่ สุดยอด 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 เสร็จละ นี่ค่ะ ว้าว ว้าว ดีใจ <laughs> ดีใจ นี่ ว้าย สิเต็มแล้ว อู้ อุ้ย นี่ไง นี่ไง เห็นไหมทุกคน นี่ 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 เฮ้ย ไปต่อ สิได้เอากลับไปใส่รถเลยได้เนี่ย ไอ้ที่แก่ไปแล้วก็เยอะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นใหม่อีก โอ้โห นี่ นี่ นี่น้องสวยๆ นี่ ว้าว สวยเลือกได้ค่ะ สวยเลือกได้วันนี้ เอ้า โชคดีเด้นี่ฝนเนี่ย ปีนี้ เก็บแต่เห็ดดอกตุ้มๆ